มิลินทปัญหา กันที่สองมิลินทปัญหากัน บรรยายโดยอาจารย์ไชยวัฒน์ กปิลกาญจน์ วันอังคารที่ 8 กรกฎาคม 2546
เอาละครับ คุณสารถีบอกว่าได้เวลาแล้ว
ดังๆเนี่ยอาจารย์
สวัสดีครับท่านสาธุชนผู้ใคร่ธรรมทุกท่าน วันนี้เนื่องจาก เริ่ม ช้าไปหน่อยเพราะฉะนั้นจะไม่มีการพักระหว่างเวลา <coughs> ชดเชยกันนะครับ <coughs> วันนี้เป็นรายการมิลินทปัญหา นะ พระเจ้ามิลินคือใคร ใครตอบได้บ้าง
กษัตริย์กรีก จะบอกชาติที่แล้วก็ได้
ในคราวที่แล้วมา ในวรรคที่3นั้น ได้จบ ปัญหาที่7ที่ชื่อว่าจักขุวิญญาณาธิปัญหา นะครับ วันนี้จะได้ ขึ้นปัญหาที่8ต่อไป ปัญหาที่7นั้นนะครับก็ควรทราบซะหน่อยเพราะปัญหาต่อไปก็มักจะ สืบเนื่องมาจากปัญหาก่อนหน้านั้น นะครับปัญหาที่7มีการถามถึง ไอ้ทวาร ของ จักขุวิญญาณคือของวิญญาณห้า มีจักขุวิญญาณเป็นต้นกับมโนทวาร ให้กับมโนวิญญาณ ว่าจักขุวิญญาณเกิดทางทวารใดแม้มโน วิญญาณก็เกิดทางทวารนั้นหรือ นะ <coughs> เพราะเหตุไรถึงได้เป็นได้คำตอบว่า ก็เป็นอย่างนั้นแหละและทีนี้เพราะเหตุไรจึงเป็นอย่างนั้น มีการสั่งกันเอาไว้หรือ ว่าถ้าฉันเกิดทวารไหนแล้วเธอก็ต้องเกิดทวารนั้นด้วยนะ อะไรทำนองนี้นะครับ <coughs> จนกระทั่งจบปัญหาไป มาปัญหาที่8นะครับ
คราวที่แล้วยังไม่จบนะ
จะไม่จบแล้ว
หน้า192วรรคที่3
เลยครับ
ผมมากเลย 192นะครับวรรคที่สาม
พระเจ้ามิลิน
ครับครับใช่
ครับ ยังไม่จบนะ
นิดเดียว
ปัญหาที่7ยังไม่จบก็ว่าจะให้จบ พระเจ้ามิลินพระคุณเจ้านาคเสนจักขุวิญญาณเกิดขึ้นทางทวารใด นะแม้มโนวิญญาณก็เกิดขึ้นทางทวารนั้น เพราะทวารนั้นเป็นที่วิญญาณทั้งสองนั้นเป็นไปอยู่เสมออย่างไรขอท่านจงกระทำอุปมา กลัวว่าท่านทั้งหลายจะลืม คำอธิบายปัญหานี้ในคราวก่อนขอถาม รื้อฟื้นความจำสักนิดนะครับ คำว่าทวาร นะ มีความหมายว่าอะไรในที่นี้คำแปลแปลว่าประตู นะเอามาใช้กับธรรมะในที่นี้หมายถึงอะไรนี่
ช่องทางที่จิตไปรู้อารมณ์
คุณพิสมัย
ทางออกของจิต
ทางออกของจิต ถ้าจิตไม่ออกแล้วเป็นยังไง ถึงได้พูดทางออกของจิต ไอ้ก่อนหน้านั้นจิตอยู่ในห้องว่างั้นเถอะ <laughs> ออกไปทางประตูทางทวาร นะไอ้ตอนไม่ออกไปนะคือยังไง
ช่องทางรับรู้อารมณ์
นะครับ
เป็นช่องทางรับรู้อารมณ์
เป็นช่องทางรับรู้อารมณ์ ทีนี้รู้อารมณ์โดยที่ไม่อาศัยช่องทางหรือทวารเนี่ยได้ไหม
ได้
ได้เลยครับ คือยังไง
ถ้าทางมโนทวารก็ไม่ต้องอาศัยช่องทาง
ใครบอกก็พูดอยู่นี่แน่มโนทวารไง แปลว่าทวารใจประตูใจ นะ เอาไงดี คุณทักษิณาพอไปนะ
ตอนที่เรารู้สึกเป็นที่ตั้ง เป็นที่ตั้ง
เป็นที่ตั้งอาศัยมันก็น่าจะวัตถุ อันนี้มันทวาร
เป็นช่องทางที่จิตออกไปรู้อารมณ์
ออกไปรู้อารมณ์ก็ตอบเหมือนคนว่าคนเนี่ย
ขึ้นวิถี
เป็นวิธี
ค่ะเดิมเนี่ยเป็นทวาร
ถ้าไม่ออก ถ้าไม่อาศัยทวารออกไปรู้อารมณ์ไอ้ทวารเนี่ยเป็นประตูออกไปรู้อารมณ์ นะ ทีนี้ถ้าจิตไม่อาศัยทวารเป็น ไม่อาศัยไอ้ทวาร ออกไปรู้อารมณ์นะ ย่อมเป็นไปได้ไหมก็เป็นไปได้เหมือนกัน ในเวลาที่ เป็นภวังค์ นะครับ ถ้าหากว่าไม่อาศัยทวาร ตอนเป็นภวังค์รู้อารมณ์ไหม
รู้
รู้ธรรมชาติของจิตจะต้องรู้อารมณ์ และรู้อารมณ์อะไรล่ะทีนี้
กรรม
อันนั้นกรรมนิมิตกตินิมิตนะ ปริเฉท 3จบไปตั้งนานนะที่อื่นนะ นั่นนะครับ ถ้าจะรู้อารมณ์อื่นที่มาถึงตาถึงหูเป็นต้นนะครับ นะแล้วจะไปรู้ได้ยังไง มาถึงตาแล้วไม่อาศัยตาไปรู้จะรู้ได้ยังไง มาถึงหูแล้วไม่อาศัยหูไปรู้รู้ได้ยังไง นะครับ อย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นตาหูเป็นต้นจึงเป็นทวาร ช่องทางให้จิตได้ออกไปรู้อารมณ์ นะเห็นไหมเวลาเราหลับสนิทไม่ฝันจิตเป็นภวังค์ ทวารจะมีก็มีไป แต่ว่า ไม่มีการ ออก ไปรู้อารมณ์ อื่นนะรูปเสียงกลิ่นรสเหมือนเวลาปกติ ก็รู้อารมณ์ประจำของตน กรรมบ้าง กรรมนิมิตบ้างคตินิมิตบ้างอย่างที่เคยเล่าไปแล้ว กรรมดีกรรมชั่วที่ทำมานะ กรรมนิมิตก็อุปกรณ์ใช้ทำกรรมดีกรรมชั่ว นะ ถ้าทำกรรมชั่วอุปกรณ์ที่ใช้ทำเช่น
ปืน เอาปืน
ปืนถูก นะ อย่างนี้เป็นต้นถ้าคตินิมิตก็เป็นรูปารมณ์ ภาพที่มีประจำ ไอ้คติที่เราจะไป นะครับถ้าหากว่าทุกขติก็เช่นภาพเปลวไฟ อย่าง ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ว่า จะไปนรกนะอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เป็นอารมณ์พวกนี้จะปรากฏตอนใกล้จะตายในภพก่อน นะครับ แล้วก็ จุติจิตก็เกิดขึ้น แล้วก็ปฏิสนธิก็เกิดไอ้จุติจิตเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป แล้วปฏิสนธิในภพใหม่ก็เกิดขึ้น รับเอาอารมณ์กรรมกรรมนิมิตหรือคตินิมิต นะ ที่จิตตอนใกล้ตายปรารภเอานั่นแหละ นะครับ ปฏิสนธิมีอารมณ์เป็นอะไรในบรรดาอารมณ์สามอย่างมีกรรมเป็นต้นนั้นนะครับภวังค์จุติ เป็นจิตประเภทเดียวกันกับปฏิสนธิก็ย่อมมีอารมณ์เช่นเดียวกับปฏิสนธินะครับ นั่นเป็นจิตที่รู้อารมณ์โดยที่ไม่ต้องอาศัยทวาร นะครับ ทีนี้ถ้าจะรู้อารมณ์อื่นที่นอกเหนือไปจากอารมณ์สามอย่างมีกรรมเป็นต้นก็ต้องอาศัยทวาร นะ อย่างท่านตาบอดแค่อย่างเดียวไม่มีประสาทตาประสาทตาชำรุดเสียหาย ต่อไปนี้ไม่มีทางจะเห็นรูปอีกแล้วไม่มีทางจะเห็นภาพอีกแล้ว นะครับ นะเกิดหูหนวกซะอีกอย่างนะเอาอีกนะครับก็ไม่ได้ยิน อะไรอีกแล้วต่อไปนี้ นะครับอย่างนี้เป็นต้น <coughs> คนเราไม่มีทวารเลยได้ไหม ไม่มีทวารเลย อย่างน้อย มโนทวารต้องมี นะ อย่างน้อยมโนทวารคือพวกอรูปพรหมนะมีแต่นามธรรมอย่างเดียว ไอ้ทวารห้าข้างต้น ทวารตาทวารหูเป็นต้นมันเป็นรูปธรรมหมด ย่อมไม่มีแก่พวกอรูปพรหมซึ่งเป็นพรหมที่มีแต่นาม เพราะฉะนั้นพวกอรูปพรหมจึงมีแต่ มโนทวาร นะครับ <coughs> ของเรา นะ ตาบอดหูหนวกอะไรสารพัดนะครับเกิดมา แต่ว่าอย่างน้อยมีสองทวาร นะครับ เอ๊ะ สองเนี่ยไอ้ ประสาทลิ้นก็มีนะ อย่างน้อยสามทวารมนุษย์ ลิ้น กาย และก็ใจ นะถ้าทำไมไปตัดเองอ่ะนี่ก็เสื่อมไปตามสภาพ นะเกิด เพราะว่า ที่เป็นทวารไม่เฉพาะตัวประสาทนะ บอดแต่กำเนิดได้หนวกแต่กำเนิดได้ นะแล้วก็มา ไอ้ฆานประสาทสมาประสาทจมูกไม่มีนั่นก็ได้ นะครับแต่ประสาทลิ้นต้องมีประสาทกายต้องมี นะก็เป็น หิวหาทวารกายทวารไป แล้วก็มโนทวาร นะครับมโนทวารเนี่ยต้องมีแน่นอนนะ นั่งอยู่เวลานี้ นะเกิดส่งใจนึกถึงเรื่องราวต่างๆเวลานั้น จิตอาศัยทวารอะไรเป็นไปครับคุณมนวิภา มโนทวาร เพราะฉะนั้น คำว่าทวาร ก็เป็นอันเข้าใจเลยนะครับ ทางออกของจิตที่จะไปรู้อารมณ์ พระคุณเจ้านาคเสนจักขุวิญญาณเกิดขึ้นทางทวารใดแม้มโนวิญญาณก็เกิดขึ้นทางทวารนั้น เพราะทวารนั้นเป็นที่วิญญาณทั้งสองนั้นเป็นไปอยู่เสมออย่างไรขอท่านจงกระทำอุปมา เวลาที่ตาเราเห็นภาพนะครับ นะไม่ใช่อยู่แค่เห็นอย่างเดียวใจเรายังนึกตาม ไปด้วยว่าสิ่งที่เห็นนั่นเป็นอะไรเป็นหญิงเป็นชายเป็นใครชื่ออะไรเป็นต้นนะครับ ก็แสดงให้มีมโนวิญญาณติดตามจักขุวิญญาณที่เห็นภาพ พระนาคเสนขอถวายพระพรเปรียบเหมือนว่า คนผู้เริ่มทำงานในงานศิลปะทั้งหลายมีการนับจำนวนด้วยนิ้วมือ การขีดเขียนเป็นต้นนะ ที่ต้องนับนิ้วมือกัน สมัยนั้น ยังไม่มีอุปกรณ์การนับอะไรที่มัน วิเศษวิโสเหมือนสมัยปัจจุบันนะครับ แรกๆก็มีความงุ่มง่ามชักช้าอยู่ ในสมัยต่อมา การต่อมาก็หาความงุ่มง่ามชักช้าไม่ได้เพราะคล่องแคล่วชำนาญขึ้น เพราะได้เป็นไปอยู่เสมอคือทำอยู่บ่อยๆนั่นเอง ในการงานที่ต้องใคร่ครวญทำนั้นฉันใด ขอถวายพระพรจักขุวิญญาณเกิดขึ้นทางทวารใดแม้มโนวิญญาณก็เกิดขึ้นทางทวารนั้น เพราะความที่ทวารนั้นเป็นที่วิญญาณทั้งสองนั้นเป็นไปอยู่เสมอ นะไป ซ้ำๆซากๆด้วยจนคล่อง นะเข้าชุดกันนะครับ เอาเป็นว่าจักขุวิญญาณไปปั๊บ ก็ต้องมีคู่หูตามมโนวิญญาณตามไปด้วยเสมอ โสตวิญญาณไปปั๊บ คือเกิดขึ้นมาได้ยินเสียงก็ต้องมีมโนวิญญาณตามมาด้วยเสมออย่างนี้เป็นต้น เพราะความที่ทวารนั้นเป็นที่วิญญาณทั้งสองนั้นเป็นไปอยู่เสมอฉันนั้นเหมือนกัน จักขุวิญญาณมิได้สั่งมโนวิญญาณไว้ว่า เราเกิดขึ้นทางทวารใดแม้ท่านก็จงเกิดขึ้นทางทวารนั้นดังนี้เลย นะเป็นธรรมดาธรรมชาติหรือปกติก็ไปอย่างนั้นไม่ได้นัดกันนะครับ ทั้งมโนวิญญาณก็ไม่ได้สั่งจักขุวิญญาณไว้ว่าท่านจะเกิดขึ้นทางทวารใดแม้เราก็จะเกิดขึ้นทางทวารนั้นด้วยดังนี้เลย นะ วิญญาณทั้งสองนั้น ต่างหาการพูดจากันไม่ได้ ย่อมเกิดขึ้นทางทวารเดียวกันได้เพราะทวารนั้นเป็นที่วิญญาณทั้งสองนั้นเป็นไปอยู่เสมอ นะ อย่าไปปนทวารกับวิญญาณ นะ ผมเห็น นักศึกษาอภิธรรมพอพูดทวารกับวิญญาณและสับสน นะครับเจอบ่อยเลยนะครับ เดี๋ยวก่อน นะ จักขุวิญญาณ เกิดขึ้นทางทวารไหน ในบรรดาทวารหก คุณพิมพ์ลักษณ์ครับ จักขุวิญญาณเกิดขึ้นทางทวารไหนในบรรดาทวารหก นะ จักขุทวาร คือประสาทตาจักขุทวาร นะ แล้วมโนวิญญาณเกิดขึ้นทางทวารไหนในบรรดาทวารหก นะครับ นั่นทุกทวารเลย นะครับจะเห็นว่าในวิถีเดียวกันอ้าวกล่าวนี้เขียนเลยล่ะ รวบรัดตัดความได้มั้งนะไม่ต้องเอาอะไรเยอะแยะ จักขุวิญญาณ นะ เกิดขึ้นมาเห็นภาพแล้วนะครับ ก็มีการรับอารมณ์พิจารณาอารมณ์ตัดสิน จนกระทั่งชวนะเล่นไป นะครับ สัทธาลัมปนะแล้วก็ลงภวังค์ นะ เห็นไหมครับ พอเห็นภาพปั๊บ นะครับ ไม่ใช่ว่าวิถีหยุดกึกเลย นะครับ ก็ยังมีการรับอารมณ์พิจารณาอารมณ์เป็นต้นในวิถีเดียวกัน ในสายเดียวกันนะครับ พวกนี้ล้วนแต่เป็นมโนวิญญาณ ยกเว้นจักขุวิญญาณนอกนั้นเป็นมโนวิญญาณ อาศัยทวารเดียวกัน คือจักขุทวาร เพราะเป็นวิถีเดียวกันก็ต้องอาศัย ทวารเดียวกันมากันเป็นสายทุกที นะครับ ไปอย่างนี้จนกระทั่งตกภวังค์ไปนะ เพียงแต่ว่ากิริยาที่รู้อารมณ์ของชวนะ ทางทวารห้าข้างต้น มันไม่ชัดเจน นะครับ ไม่อาจจะถึงอย่างถึงรายละเอียดของอารมณ์ ต้องอาศัยชวนะทางมโนทวาร นะครับ ต่อมา พอวิถีนี้ตกก็ขึ้น ก่อนหน้านี้ก็มีปัญจทวาราวัชนะก่อนนะ ภาวนะเป็นต้นก็เป็นไปอีก มโนทวาราวชนะปรารภอารมณ์ อะไร อารมณ์ที่จักขุวิญญาณเห็น แต่คราวนี้เปลี่ยนทวาร จากจักขุทวารมาเป็นมโนทวาร นะครับ พอมามโนทวารมโนทวารเนี่ยล้วนแต่ จิตที่เป็นไปทางมโนทวารล้วนแต่เป็นมโนวิญญาณ ไม่ใช่จักขุวิญญาณโสตวิญญาณฆานวิญญาณชิวหาวิญญาณกายวิญญาณ เป็นมโนวิญญาณเท่านั้น นะครับ ในเวลาที่ได้ยินเสียงก็อย่างนี้ เห็นไหม <coughs> นะโสตวิญญาณเกิดขึ้นเห็น ได้ยินเสียงแล้วนะครับ มโนวิญญาณก็ตามมาทีเดียว ในทวารเดียวกัน คือโสตทวาร ตกภวังค์ก็ขึ้นมโนทวารเหมือนอย่าง ในคราวที่เห็นภาพนั่นแหละ มโนทวารนั้นก็เริ่มที่มโนทวาราวชนะ ปรารภถึงเสียงที่โสตวิญญาณได้ยินแล้วชวนะก็เล่นไป แต่เพราะมาถึงมโน ทวาร นะจิตที่เป็นไปทางมโนทวารย่อมอย่างถึงรายละเอียด ของอารมณ์นั้นได้ดีกว่า คราวนี้ ก็รู้ว่านั่นหญิง หรือชาย ชื่ออะไร นะครับ <coughs> อย่างนี้เป็นต้น นะครับจะเห็นว่ามโนวิญญาณเกิดได้ทุกทวารแหละ นะครับทั้งหกทวาร นะ จักขุวิญญาณเกิดได้เฉพาะจักขุทวาร โสตวิญญาณก็เกิดได้เฉพาะโสต ทวาร ฆานวิญญาณก็เกิดได้เฉพาะ ฆานทวาร นะชิวหาวิญญาณกายวิญญาณก็อย่างนั้น นะเป็นไปทางทวารเดียว นะครับแต่มโนวิญญาณ อย่าไปเข้าใจว่าเกิดได้เฉพาะทางมโนทวารเท่านั้นเพราะเห็นชื่อว่ามโนมโนด้วยกันเอาก็จริงๆแล้วเกิดได้ ทางทวารทั้งหกนั่นแหละนะครับ <coughs> นะ <coughs> เป็นอย่างนี้นะครับ นะ เพราะฉะนั้นที่ท่านบอกว่าจักขุวิญญาณเกิดทางทวารใด แม้มโนวิญญาณก็เกิดทางทวารนั้น นะทวารนั้นคืออะไร คือจักขุทวาร นะครับ ส่วนอย่ามาเหมารวมเอามโนทวารนะมโนทวารว่าจักขุวิญญาณมันเกิดไม่ได้ นะอาศัยเป็นช่องทางไม่ได้ นะครับ ไม่ได้เกี่ยว
อาจารย์คะวิถีแรกนี้มีจักขุ วิญญาณเท่านั้นที่เป็น
วิธีแรกจักขุ วิญญาณเท่านั้นนะอาศัยจักขุทวาร นะ ไม่ใช่ต้องพูดกลับไปนะจักขุทวาร จักขุวิญญาณนี้นะครับเป็นไปได้ทางจักขุทวารเท่านั้น นะ แต่ว่า ไม่ได้หมายความว่าจักขุทวารนี้มีแต่จักขุวิญญาณ นะครับ นะ อะไรมโนทวารก็มีมโนวิญญาณก็มี นะครับ
ปัญจทวารเป็นมโน หรือว่าเป็นมโนวิญญาณ
ปัญจทวาร
เป็นมโน
อะไร
ตัวปะ
ต้องพูดให้ครบปัญจทวาราวจนะ ถ้าพูดว่าปัญจทวารมันหมายถึงทวารห้า ปัญจทวาราวชนะก็มโนวิญญาณ นะครับแต่ท่านไม่พูดถึงเนี่ยเพราะถือว่ามันเพียงเป็นเพียง ไอ้ตัวเริ่มอารมณ์ให้ ไอ้จักขุวิญญาณเท่านั้นเองนะครับ ท่านมาเริ่มพูดที่จักขุวิญญาณไปเลย นะมันชัดนะครับ พอเห็นแล้วก็คิดตาม นะ ไอ้คิดนั่นเป็นมโนวิญญาณนะ แต่ว่า ไอ้ ถ้าทวารเดียวกันอยู่นะครับยังเป็นไปกันทางทวารเดียวคือจักขุทวารด้วยกันอยู่อาการที่คิดนั้นก็หาความลึกซึ้งไม่ได้ก็เท่านั้นเอง นะครับแต่พอมาถึงมโนทวารแล้วก็อาการที่คิดจะ ชัดเจนอย่างถึงรายละเอียดของอารมณ์ได้มากขึ้น นะครับ พระเจ้ามิลิน พระคุณเจ้านาคเสนโสตวิญญาณเกิดขึ้นทางทวารใด แม้มโนวิญญาณก็เกิดขึ้นทางทวารนั้นหรือ ฆานทวารเกิดขึ้นทางทวารใดตลอดจนชิวหาวิญญาณเกิดขึ้นทางทวารใด ตลอดจนกายวิญญาณเกิดขึ้นทางทวารใดแม้มโนวิญญาณก็เกิดขึ้นทางทวารนั้นหรือรวบเลยกล่าวนี้ นะพระนาคเสนขอถวายพระพรถูกต้อง นะกายวิญญาณเกิดขึ้นทางทวารใด ย่อใช่นะครับโสตวิญญาณอะไรไม่ต้องไปพูดถึงมาพูดถึงตัวสุดท้ายเลยกายวิญญาณเกิดขึ้นทางทวารใดแม้มโนวิญญาณก็เกิดขึ้นทางทวารนั้น พระเจ้ามิลินพระคุณเจ้านาคเสนกายวิญญาณย่อมเกิดขึ้นก่อนมโนวิญญาณย่อมเกิดขึ้นทีหลังหรือว่ามโนวิญญาณย่อมเกิดขึ้นก่อนกายวิญญาณย่อมเกิดขึ้นทีหลังเล่า พระนาคเสนขอถวายพระพรกายวิญญาณย่อมเกิดขึ้นก่อนมโนวิญญาณย่อมเกิดขึ้นทีหลัง นะที่จริงเนี่ย มโนวิญญาณเกิดก่อนนะปัญจทวาราวชนะแต่มันไม่สำคัญมันไม่ชัด นะท่านก็เลยไม่พูดถึงมาเริ่มที่นี้จักขุวิญญาณเลยเพราะฉะนั้น ก็ กล่าวว่าจักขุวิญญาณเกิดก่อน ท่านพูดไปตามความปรากฏชัดนะครับแก่คนทั้งหลายที่รู้กันอยู่ นะ เวลาที่เราเห็นก็ตามได้ยินเป็นต้นก็ตามนะที่ชัดเจนอยู่ก็คือการเห็นของเรากับการคิดในอารมณ์นั้นตามไปของเราเพราะฉะนั้นพูดแค่นั้นพอ ไปพูดทำไมจิตแต่ละดวงให้เป็นเรื่องอภิธรรมยุ่งยากนะครับ
เวลาที่จักขุวิญญาณ เกิดขึ้นแล้วเนี่ย
ครับผม
มันต้องส่งต่อเป็นสัมปติชนะสันติรณะเรื่อยๆแล้วมโนวิญญาณมันเกิดขึ้นตามเนี่ยมันจะแซงกันกับ แถวบนนะ สัมปติชนะกับสันติรณะของจักขุวิญญาณแล้วมโนตามมาอีก มันจะสลับกัน
อ๋อต้อง สัมปติชนะสันตินะเป็นต้นเล่นไปแล้วนะครับจิต วิถีอื่นจะเป็นไปตามก็ต่อเมื่อวิถีก่อนนั้นสิ้นสุดซะก่อนตกภวังค์ซะก่อน นะพอตกภวังค์แล้วถึงได้เริ่มวิถีทางใจ นะพูดง่ายๆทางตาส่งมาถึงใจ นะครับทางนี้มโนทวาร เริ่มที่มโนทวาราวัชนะปรารภอารมณ์ อารมณ์ไหนก็อารมณ์ที่จักขุวิญญาณเห็นแล้วที่สัมปติชนะได้รับไว้แล้วที่สันติรณะได้พิจารณาแล้วที่โวทวนะตัดสินแล้วที่ชวนะเล่นไปแล้วที่ตถาลัมพนะหน่วงไปแล้วสองขณะแล้วก็ตกภวังค์นั่นแหละอารมณ์นั่นแหละ นะครับ นะมานึกถึง พอนึกปั๊บนึกในที่นี้ก็คือปลารภ นะพูดง่ายๆว่ายังไม่ทิ้งเสียฉับพลัน นะครับ ยังติดตาม นะและ ทางใจนะครับเล่นไปอีก7ชวนะเล่นไปอีก7ขณะ เป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นจะไม่มีการแซงกัน นะ พูดง่ายๆว่าจะเกิดสองวิถีซ้อนไม่ได้ นะครับพอดีจิตเกิดขึ้นทีละดวงอยู่แล้ว นะไม่มีการเกิดขึ้นซ้อนกันสองดวง นะ ไอ้ที่ก็พูดอะมันเป็นสำนวนเท่านั้นแต่ความจริงเป็นไปไม่ได้ว่าโดยปรมัตถ์นะครับ ใจผมกับใจคนแนบกันเป็นสองว่างั้นนะฟังแล้วมัน เป็นไปไม่ได้แยกกันนะอย่าว่าแต่คนละคนเลยคนเดียวกันยังแยกกันเลย นะเกิดทีละดวงไม่มีการแนบเป็น นะไอ้ เหมือนกับพวงองุ่นนะติดอีลุงตุงนังไปอย่างนั้นนะครับเกิดขึ้นทีละดวง นะแต่ว่าเร็วมาก จึงเหมือนกับว่าเกิดพร้อมกัน ในขณะที่เราเห็นนั่นแหละในขณะนั้นเราก็คิดไปด้วยว่าไอ้ที่เห็นนั้นมันคืออะไร เรารู้สึกของเราอย่างนี้ ที่จริงมันคนละตอนนะตอนเห็นก็ตอนคิด นะ ก็ตอน แต่จิตเร็วมากพอเห็นปั๊บก็คิด แล้วยังลืมตาอยู่ก็เห็นใหม่ก็คิดต่อใหม่อีกอยู่อย่างเงี้ย นะ แต่ว่าใจคิดเห็นอยู่วิถีมันก็ชนิดของวิถีมันก็เหมือนเดิม นะจะคิดสักกี่วิถีชนิดวิถีของวิถีก็เหมือนเดิมคือวิถีที่เป็นไปทางมโนทวารเหมือนเดิม จึงไม่จำเป็นเขียนให้เต็มกระดานลบกระดานเอาสองวิถีนี้พอนะครับ นอกนั้นก็เหมือนเดิมนะครับพระเจ้ามิลินพระคุณเจ้านาคเสนกายวิญญาณสั่งมโนวิญญาณไว้ว่า ไปญาณดังนี้เล่า พระนาคเสนขอถวายพระพรวิญญาณเหล่านั้นต่างหาการพูดจากันไม่ได้ ย่อมเกิดขึ้นทางทวารเดียวกันได้เพราะความที่ทวารนั้นเป็นที่วิญญาณทั้งสองนั้นเป็นไปอยู่เสมอคือเป็นไปอยู่ประจำนะจนกระทั่ง นะ พอจักขุวิญญาณเป็นต้นเกิดขึ้นมโนวิญญาณก็จะต้องตาม ไปด้วยเสมอนะครับ ถ้ามีอะไรสงสัยก็จะไต่ถามบ้าง ไม่มีก็ปัญหาต่อ ไปคือปัญหาที่8
โดยความเป็นจริงแล้วเนี่ย
ไอ้นี่พูดเนี่ยมันโดยความเป็นจริงทั้งนั้นนะ
ใช่ค่ะเวลามันเกิดจริงอะนะคะ ปัญจทวารวิถีสมมติว่าเป็นจักขุทวารวิถีเนี่ย จะเกิดเป็นร้อยเป็นพันวิถีแล้วถึงจะไปถึงมโนทวารวิถีที่
ถูก ร้อยเป็นร้อยเป็นพันนะอย่างน้อยนะ
เป็นล้าน
ไม่ใช่ไม่ใช่ให้ครบพันซะก่อน แล้วค่อยมโน ทวารวิถีตาม